ปิดฉากกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคอนเสิร์ต World Tour BLACKPINK WORLD TOUR BORN PINK FINALE in SEOUL ตลอด สิบเอ็ด เดือนของลิซ่า โรเซ่ เจนนี่ จีซู สี่สาวศิลปินแห่งวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง BLACKPINK ณ กรุงโซลประเทศเกาหลี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับ แต่ภาพความทรงจำนั้นบอกเลยครับว่าไม่เลือนหายไปจากใจแฟนๆเลยทีเดียว ล่าสุดนั้นนะครับ สาวลิซ่าลลิษามโนบาลหรือว่าลิซ่า BLACKPINK นั้นครับ ได้โพสต์ความในใจถึงบลิงที่รักทุกคน เขาบอกครับว่าขอบคุณมากสำหรับการร่วมปิดฉาก World Tour BORN PINK ร่วมกัน ทั้งหมดนั้นมันมีความสวยงาม และเป็นความทรงจำที่มีคุณค่ามากจริงๆ ฉันอยากจะบอกกับทุกบลิงและร้องไห้ไปกับวินาทีเหล่านี้ร่วมกัน พวกเราผ่านเวลาดีๆ มาด้วยกัน รักพวกคุณมากนะคะ ซึ่งประโยคดังกล่าวนั้นนะครับ ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกของลิซ่าหลังจากจบคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย ส่วนทิศทางของทั้งสี่สาวนั้นนะครับ ทาง YG ออกมากล่าวเพียงว่ากำลังอยู่ในระหว่างการเจรจา ท่ามกลางกระแสข่าวว่ามีเพียงโรเซ่นะฮะที่ต่อสัญญาเพียงคนเดียว ส่วนลิซ่านั้นถูกค่ายอเมริกายื่นข้อเสนอที่มากกว่าเงินพันล้าน อย่างไรก็ตามครับ ต้องรอติดตามชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้งฮะ ขณะที่ทั่วโลกนั้นนะครับยังคงจับตามองว่า YGEntertainment นั้น ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจน เกี่ยวกับการต่อสัญญาของสี่สาว ลิซ่า โรเซ่ เจนนี่ จีซู นั่นจึงส่งผลให้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับ หุ้นของทาง YG นั้นร่วงลงไปถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ